เตชิตสุขวัฒนานนท์จากโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่สพมแพร่ค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะ คุณครู พิธิดาตั้งสกุลเสริมสุขจากโรงเรียนราชานุเคราะห์สพปพะเยาเขต2ค่ะ
จำนวน 6 ท่านนะครับ โอเคครับตอนนี้ครบนะครับ ครับรางวัลที่ผมจะประกาศจะเป็นรางวัลชมเชยนะครับ รางวัลชมเชย กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ประเภทครูนะครับ ได้แก่ นายสาธิตธรรมาอ้ายครูโรงเรียนบ้านหนองรังสิตนะครับจากสพปสุโขทัยเขต2นะครับด้วยผลงานที่มีชื่อว่าการปลูกฝังความสุจริตด้วยกิจกรรม 5 รู้นะครับ ลำดับต่อไปรางวัลชมเชยนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณครูจงรักอริยะรองนะครับคุณครูโรงเรียนบ้านควนภูจากสพปน่านเขต1นะครับ ด้วยผลงานการพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริตด้วยกระบวนการการจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับ ครับและรางวัลชมเชยอีกหนึ่งรางวัลนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณครูพิธิดาตั้งสกุลเสริมสุขนะครับคุณครูจากโรงเรียนราชานุเคราะห์สพปพะเยาเขต2นะครับด้วยผลงานมีชื่อว่าเด็กดีมีคุณธรรมคิดสร้างสรรค์ด้วยหัตถกรรมภาพ ชนเผ่าม้งนะครับ และโล่รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะครับขอแสดงความยินดีกับคุณครูชัยณรงค์พิฤทธิ์นะครับคุณครูโรงเรียนวัดบึงน้ำกลัดสพปพิจิตรเขต2นะครับ ด้วยผลงานการจัดกระบวนการเรียนรู้เสริมสร้างทักษะชีวิตและอาชีพในศตวรรษที่ 21 โดยใช้รูปแบบ WBNK Model สู่สมาร์ทอาชีพที่สุจริตครับ และรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice คุณครูนะครับ ชนะเลิศ ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับคุณครูเตชิ สุขวัฒนานนท์คุณครูโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่นะครับจากสพมแพร่นะครับด้วยผลงานการจัดการเรียนรู้สังคมศึกษาเชิงรุก Active Learning โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ PCER Plus Model เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริตนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่นะครับ และขอแสดงความยินดีกับคุณครู Nattapong คงทองจันทร์คุณครูจากแม่ทะพัฒนศึกษานะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 จากสพมลำปางลำพูนด้วยผลงานการพัฒนารูปแบบ MTPS Model รายวิชาเพิ่มเติมการป้องกันการทุจริต 1 นะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เพื่อพัฒนาคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริตครับ
ค่ะขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการผู้ตัดสินกิจกรรม Best Practice ของคุณครูนะคะร่วมเป็นเกียรติถ่ายภาพกับผู้ ได้รับรางวัลทั้ง 6 ท่านค่ะ รางวัลที่จะประกาศเป็นลำดับต่อไปนะคะก็คือกิจกรรมการใช้และประเมินหลักสูตรต้านทุจริตศึกษานะคะจำนวน 6 รางวัลนะคะ ก็ยินดีกับทุกๆผลรางวัลนะคะที่ ได้เป็นตัวแทนของทางภาคเหนือเรานะคะ ค่ะ สาวตื่นเต้นไปซะทุกอย่างเลยนะคะฟังเสียงอะไรก็ตื่นเต้นไปหมดนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะคะ
ใจไม่ดีเลยครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับรายนามผู้เข้ารอบในการ เข้าร่วมกิจกรรมการใช้และประเมินหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาจำนวน 6 ท่านนะคะ ลำดับแรก ขอแสดงความยินดีกับ คุณครู ทศพลสุโขประสบชัยนะคะจากโรงเรียนบ้านลำนาราเพชรบูรณ์เขต 3 ค่ะ